ผ้าไหม ผืนที่สองของขึ้นปีใหม่ หมายเลข A หกเก้าสอง เป็นทอยกดอก ยกเกสร ดิ้นเงิน ลายดอกบัวดิน แปดกลีบ เป็นเลขมงคล สีมงคล สีขาวงาช้าง ไม่ใช่ขาว เอ สี่ นะครับ ขาวงาช้างจะอมเหลืองนิดๆ อาจจะเหลือบเหลืองนิดๆ เรียกว่าขาวงาช้าง ราคา เก้าพันห้าร้อย บาท พร้อมส่งนะครับ สวยทีเดียว มีแค่ชิ้นชิ้นชุดเดียว จะว่าครีมก็ใช่ จะว่าขาวก็ไม่เชิง ที่จริงว่าเรียกว่าขาวงาช้าง ลองสังเกตดูนะครับ ขาว ถ้าขาววอกเลย ถ้าภาษาบ้านๆเขาเรียกขาววอก ก็คือขาว เอ สี่ นั่นแหละครับ อันนี้ขาวขุ่นๆก็มีแต่อันนี้ขาวขาวออกครีมนิดๆ ที่เป็น ที่เป็นเหลืองงาช้างนั่นแหละครับ ที่เหมือนคล้ายๆงาช้าง ถูกตาต้องใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ทางไลน์ครับ ตามช่องทางที่ให้ไว้ในภาพทิ้งครับ สนใจผ้าไหมแท้ทอมือแบบไหนอย่างไรติดต่อมาครับ สอบถามกันได้ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันอะไรครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ